ค่ะ วันนี้พามาพบกับเจ้า HONDA City 1.0 Turbo ปี 2021 จะสวยแค่ไหนไปชมกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวรถสีเทาแรมโบนะคะ ถ้าใครรู้ก็คือจะรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวสีเทาแรมโบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ภายในยังค่อนข้างใหม่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่มาเลยนะคะ เพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยค่ะคันนี้ ค่ะเรามาดูในส่วนของภายในรถนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเป็น touch screen นะคะ แอร์เนี่ยค่ะ เป็นแกดิจิตอลออโต้แล้วเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมเบาะผ้าสีดำรอบคันและที่สำคัญค่ะ กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองเลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ให้รีบๆกันนะคะ ถ้าใครสนใจ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลัง กว้างขวางจุของได้เยอะเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ เบาะแถว 2 สามารถพับลงไปเรียบเคียงกับตัวรถสามารถจุของได้เยอะเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะ รถคันนี้เจ้าสวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ เจ้า HONDA City 1.0 Turbo ปี 2021 เสนอราคาเพียงแค่ 479,000 บาท หรือผ่อนอยู่แค่ 7,000 ปลายๆ เท่านั้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ 0812386699 ค่ะ